ทุกคนนะครับกดมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ร้านไลฟ์เอ็กเซนนะครับ พอรอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้รอ เปิดหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้ให้ใส่รหัสอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะ แล้วก็ให้กดที่เติมเงินไปเข้าไปเข้าไป เติมเงิน อ่ะมาแล้วเสร็จปุ๊บก็เลื่อนมาเลื่อนเข้ามา แล้วก็ใส่รหัส ซึ่งผมน่าใส่แล้วเขาบอกว่าคอยของคุณมีเจ็ดสิบสอง ให้เรากลับไปหน้าเดิมดูซิว่าคุณตังค์หรือยัง โอเคมีละทำไมจะได้เจ็ดสิบสอง มันบอกว่าเก้าสิบไม่ใช่หรอ แม่เราบอกว่าเก้าสิบไม่เป็นไรเข้าไปที่ซื้อ พอเราเข้าไปที่ซื้อเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปเลือกว่าเราจะเอาวันไหน แพ็คมีเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบสามร้อย ลองพิมพ์ดูซิเจ็ดสอง เจ็ดสามผิด เจ็ดสองครับผม แล้วก็ลองกดแลกดูซิครับผมเจ็ดสองเราจะได้สองร้อยสิบหกบาทนะครับ ให้เราพิมพ์หลักข้อความก่อนให้ทุกคนนะครับ ต้อง ทำการ เอาคลิกที่กลุ่มนะครับ พอเราคลิกที่กลุ่มเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับรีบทำเลยนะ ปุ่ม ปุ่มให้เรากดจอยกรุ๊ปนี่ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยังทำกรุ๊ปเอากรุ๊ปได้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ จอยได้เหรอ จอยกรุ๊ป ผมจอยกรุ๊ปได้เหรอ ไม่ มันไม่ได้ปกตินะ คอมเป็นอะไรเนี่ย ได้เจ็ดสิบสองก็ได้เจ็ดสิบสองมันบอกว่าเก้าสิบบาททูมันนี่ได้เจ็ดสิบสองบาททูมันนี่ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ปุ๊บ แค่วันแรกก็โดนหนักแล้ว นี่เพิ่งทำวันแรกเนี่ย แล้วก็กูสาอัดวันแรกด้วย มา พอเสร็จปุ๊บนี่เราก็ให้เราเข้ามานะครับ พอหลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่เดิมครับ มาแล้วก็ลบอันนี้ไป แล้วก็ให้ไปต่อ แล้วก็เขียนชื่อของคุณลงไป อย่างเช่น ซี พี เอ Let's go ส่งเรียบร้อยเรียบร้อย ตอนนี้เขามีจำนวนเงินสองร้อย เจ็ดสิบเก้าให้เรากลับไปที่หน้าหลักเมนูของตัวเอง นะครับ แล้วให้กดไปที่ Roblox นะครับ หรือว่าพิมพ์ถ้าคนไม่มีจ้ะ กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆโอเค ให้กดไปที่ Roblox อันนี้ผมมีแล้วสองอัน ขอกินน้ำหน่อย นี่ครับดูตรงนี้ดูตรงนี้ทุกคนจะได้ตังค์มาเลย ซึ่งผมบวกกับสี่ Robux ของครั้งที่แล้วครับ ก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ Robux ว้าว โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคน มีเงินนะ บ๊ายบาย